สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วในรายวิชาจินตคณิตนะคะเจอกับคุณครูเดือนนะคะนะลูกเนาะอ่า ก่อนที่เด็กๆจะปัดลูกคิดวันนี้อ่าเราเอาหนังสือเราขึ้นมาเลยนะคะหนังสือที่เราเคยทำไปแล้วเนาะอ่าก็คือหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม อ่าหนังสือ ลูกคิดดินสอพร้อมดินสอสี อ่าเด็กๆเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะนะ หนังสือลูกคิดดินสอพร้อมดินสอสี นะเด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยอ่าเมื่อเด็กๆเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบเอ็ด นะเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะตรงนี้นะคะนะหน้าที่สิบเอ็ดนะเอาลูกคิดวางไปใต้ข้อเหมือนเดิม นะคะเหมือนที่เราเคยทำมาแล้วนะ วันนี้มันจะมีเรื่องใหม่ นะคะเรื่องใหม่ก็คือห้า ห้าอยู่ข้างบน อ่าเวลาใช้ลูกคิดต้องกำด้วยดินสอด้วยนะกำด้วยนะคะ วันนี้จะมีเรื่องใหม่ก็คือห้า ห้าอยู่ข้างบนใช้นิ้ว ชี้นะอันนี้คือเม็ดห้านะคะเอาใหม่นะคะอันนี้คือการเพิ่มห้าลดห้าเพิ่มห้าลดห้า เราจะใช้นิ้วชี้ในการเพิ่มลดนะตอนนี้นิ้วชี้มีสองตำแหน่งแล้วใช่ไหมมีการเพิ่มห้าลดห้าแล้วก็ลดข้างล่างนะคะลดข้างล่างนิ้วโป้งมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเพิ่มนะ นะคะนะเด็กๆไม่ต้องงงเนาะค่อยๆทำไปอ่ะทีนี้เรามาเริ่มปัดกันแล้วนะคะข้อที่หนึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องใหม่หรือว่าขึ้นตัวใหม่ก็คือเลขห้านะคะเมื่อไหร่ที่น้องเห็นเลขห้าเราจะใช้นิ้วชี้ในการเพิ่มแล้วก็ลดเพิ่มลดเพิ่มลดนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะเพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มหนึ่งนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งอ่าบางคนงงเอ๊ะคุณครูเดือนข้อนี้ตอบอะไรไม่ใช่ตอบสองนะลูกนะข้อนี้ไม่ใช่สองนะคะข้อนี้ตอบหกนะทำไมถึงเป็นหกนับเลยห้าหกนะคะ ห้า หกเมื่อไหร่ที่น้องเจอลูกคิดข้างบนหนึ่งเมตรข้างล่างหนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับหกนะคะข้างบนหนึ่งเมตรข้างล่างหนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหกค่ะนะเซตศูนย์เอามือเป็นนำนกกระจิบแล้วก็แยกออกไปปุ๊บนี่คนละอย่างแล้วนะคะเซตศูนย์แล้วก็เขียนเลขหกลงไป นะไม่ต้องตื่นเต้นอ่าต่อไปข้อที่สองเพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มสองนิ้วโป้งเพิ่มสองค่ะคำตอบที่ได้คือเจ็ดนะคะไม่ใช่สามนะเจ็ดทำไมถึงเป็นเจ็ดนับ ห้า หก เจ็ด นะคะห้า หก เจ็ด นะคะเซตศูนย์เขียนเลขเจ็ดลงไปนะต่อไปข้อที่สามเพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มสี่นิ้วโป้งเพิ่มสี่ค่ะลูกอ่าคำตอบที่ได้คือเก้านะคำตอบที่ได้คือเก้าทำไมถึงเป็นเก้านับห้า หก เจ็ด แปด เก้านะใครไม่ได้นับเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเซตศูนย์เขียนเลขเก้าลงไปอ่า ต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่เพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มสามนิ้วโป้งเพิ่มสามนะคะคำตอบที่ได้คือแปดนะคำตอบที่ได้คือแปดนะนับเลยห้า หก เจ็ด แปดเซตศูนย์ค่ะลูกเขียนเลขแปดลงไป ต่อไปข้อที่ห้าค่ะลูกเพิ่มสามนิ้วโป้งเพิ่มสามนะคะต่อไปเพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้าคำตอบที่ได้คือแปดนะแปดใครไม่ได้นับ ห้า หก เจ็ด แปดนะเซตศูนย์ค่ะลูกแล้วเขียนเลขแปดลงไปเนาะสำหรับข้อหกถึงข้อสิบคุณครูเดือนฝากไปทบทวนนะคะนะเด็กๆนะคนเก่งนะคุณครูเดือนฝากไปทบทวนตอนนี้ให้เด็กๆเลื่อนลูกคิดมาแถวข้างล่างแถว B boy นะคะแถว B boy มันจะมีหนึ่งหลักสามบรรทัดนะคะหนึ่งหลักสามบรรทัดนะคะข้อที่หนึ่งนะเพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มหนึ่งนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งนะต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งนะคะคำตอบที่ได้คือเจ็ดนะคำตอบที่ได้คือเจ็ดนะคะนับเลยห้า หก เจ็ดบางคนยังไม่ได้เนาะ ห้า หก เจ็ดเซตศูนย์เขียนเลขเจ็ดลงไป ต่อไปข้อที่สองเพิ่มห้า เพิ่มหนึ่งนะคะนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งต่อไปเพิ่มสองนิ้วโป้งเพิ่มสองค่ะลูกคำตอบที่ได้คือแปดนะคะแปดใครไม่ได้นับอีกไม่เป็นไรห้า หก เจ็ด แปดเซตศูนย์ค่ะลูกเขียนเลขแปดลงไป ต่อไปข้อที่สามนะคะเพิ่มห้า อ่า เพิ่มสองนิ้วโป้งเพิ่มสองนะคะต่อไปเพิ่มอีกสองค่ะนิ้วโป้งเพิ่มสองนะคำตอบที่ได้คือเก้านะคะเมื่อไหร่ที่ลูกคิดเต็มแผงอย่างนี้มีค่าเท่ากับเก้าน้องไม่ต้องนับก็ได้นะเมื่อไหร่ที่ลูกคิดเต็มแผงอย่างนี้มีค่าเท่ากับเก้านะคะเซตศูนย์ค่ะลูกเขียนเลขเก้าลงไปอ่า ต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่นะ เพิ่มห้าอ่านิ้วชี้เพิ่มห้า ต่อไปเพิ่มสามนิ้วโป้งเพิ่มสามค่ะลูกต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งนะคะอ่าคำตอบที่ได้คือเก้านะลูกนะคำตอบที่ได้คือเก้านะคะเซตศูนย์เขียนเลขเก้าลงไป สำหรับที่เหลือนะคะสำหรับที่เหลือคุณครูเดินฝากเด็กๆไปทบทวนนะอ่าตอนนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสอง เปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสองนะคะนะ เปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสองค่ะลูกนะเด็กๆสังเกตไหมขวามือพวกเรามันจะมีภาพลูกคิดให้เห็นนะคะเม็ดข้างบนห้าข้างล่างสี่นะคะจะมีภาพลูกคิดให้เห็นนะเพราะเราเริ่มใช้เม็ดห้าแล้วนะคะนะ ข้อที่หนึ่ง เพิ่มห้านิ้วชี้เพิ่มห้า อ่าต่อไปเพิ่มสี่นิ้วโป้งเพิ่มสี่ค่ะอ่าคำตอบที่ได้คือเก้านะข้อนี้ตอบเก้านะคะเซตศูนย์เขียนเลขเก้าลงไป ต่อไปข้อที่สองเพิ่มห้าข้อนี้ง่ายมากเลย ลดห้าลดทิ้งไปอ่าคำตอบที่ได้คือศูนย์นะคะลูกนะข้อนี้ตอบศูนย์เนาะ ต่อไปข้อที่สามค่ะลูกเพิ่มห้า เพิ่มอีกหนึ่งนิ้วโป้งเพิ่มหนึ่งนะคะ คำตอบที่ได้คือหกนะ <coughs> นะข้อนี้นะคะเขียนหกลงไปเซตศูนย์นะ ข้อต่อไปข้อที่สี่เพิ่มห้าง่ายมากเลยค่ะ ลดห้านิ้วชี้ลดออกไปคำตอบที่ได้คือศูนย์นะที่เหลือเหมือนเดิมคุณครูเดือนฝากเด็กๆไปทบทวนนะคะตอนนี้ให้เด็กๆเลื่อนลูกคิดมาแถว B boy นะแถว B boy หนึ่งหลักสามบรรทัดนะหนึ่งหลักสามบรรทัดแถว B boy นะเพิ่มห้านิ้วชี้ ต่อไปเพิ่มหนึ่งนิ้วโป้ง ต่อไปลดห้าเราจะเริ่มใช้นิ้วสลับกันแล้วนะคะสลับให้ถูกเนอะลดห้าอ่าคำตอบที่ได้คือหนึ่งนะเซตศูนย์ทิ้งไปแล้วก็ใส่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองเพิ่มห้า เพิ่มสี่ค่ะนิ้วโป้งเพิ่มสี่นะสุดท้ายลดห้าค่ะนิ้วชี้ลดทิ้งไปเลยคำตอบที่ได้คือสี่นะคือสี่เซตศูนย์ค่ะลูกแล้วเขียนเลขสี่ลงไปเนาะ ต่อไปข้อที่สามเพิ่มห้า อ่า ลดห้า นะเพิ่มอีกสองเพิ่มขึ้นไปสองเม็ดคำตอบที่ได้คือสองนะคะคำตอบที่ได้คือสองค่ะเด็กๆเซตศูนย์ก่อนนะแล้วเขียนเลขสองลงไป ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เพิ่มห้านิ้วชี้นะคะอ่ะลดห้านิ้วชี้เหมือนเดิม ต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งเก็บนิ้วชี้เอานิ้วโป้งขึ้นมา เพิ่มขึ้นไปหนึ่งเม็ดคำตอบที่ได้คือหนึ่งค่ะลูกนะ โอเคเนาะอ่าสำหรับที่เหลือคุณครูเดือนฝากไปทำทบทวนให้คุณครูเดือนนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนเนาะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้คุณครูเดือนจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ